คลิปนี้เช่นเคยนะคะ จะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ ที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านด้วยกันนะคะ และอยู่ติดกับคลองน้ำก็สองด้านเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้เช่นเคยนะคะ จะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ ที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านด้วยกันนะคะ และอยู่ติดกับคลองน้ำก็สองด้านเหมือนกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่เราได้ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของแปลงที่ดินกันเลยนะคะสำหรับถนนด้าน ท้ายแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ เป็นถนนที่ไปยังหลายๆหมู่บ้านนะคะ และมีคลองน้ำ อยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินด้วยนะคะ เป็นคลองน้ำเล็กๆที่มีความกว้างประมาณห้าเมตรนะคะ และด้านหน้าแปลงที่ดินของเราค่ะหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ อยู่ติดกับคลองน้ำค่ะคลองน้ำด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสิบเมตรค่ะ เป็นคลองน้ำที่ มีน้ำ เอ่อ ตลอดค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนมกรานะคะ วันที่ สิบ มกราที่เรามาถ่ายทำน้ำก็จะมีปริมาณน้อยหน่อยนึงนะคะ และถนนด้านหน้าของแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นถนนหินคุกค่ะ เป็นถนนที่แยกมาจากทางหลวงชนบทเส้น หกศูนย์หนึ่งเก้า เส้นโนนสูงโนนไทยค่ะ ห่างมาจากถนนลาดยาง มาเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนน เส้น หกศูนย์หนึ่งเก้า มาเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นที่ที่ทำเลดีนะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนนลาดยางนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านแปลงที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชม ช่วง ในแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราได้ถมไว้เสมอเดียวกับถนนแล้วนะคะ เป็น เสมอเท่ากับถนนด้านหน้าแล้วนะคะ สามารถที่จะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ หรือจะมาปลูก ต้นไม้ผลไม้ได้เลยนะคะ มาปรับปรุงได้เลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ เจ้าของก็ได้เคลียร์ลิ่งถางป่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ ส่วนที่ อยู่ด้านหน้าที่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นหินคุกนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบห้า เมตรค่ะ และด้านหลังนะคะที่อยู่เป็นส่วนที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตก็จะมีความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เมตรค่ะ ค่ะ ด้านฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะ เป็นความยาวของแปลงที่ดินนะคะ ยาวจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรค่ะ ค่ะ นั่นก็จะเป็น แนวด้านของทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะมีต้นไม้ค่ะ แล้วก็มี รั้วลวดหนามกั้นอยู่นะคะ ไปยังบริเวณ ด้านท้ายแปลงนะคะ จากและส่วนที่แคบที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ด้าน ฝั่ง ทางด้านทางทิศตะวันตกค่ะ ส่วนที่แคบที่สุดก็จะมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะคะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์ค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ หนึ่งไร่สองงานนะคะ ราคาค่ะเจ้าของเดิมทีเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะ เนื่องจากเจ้าของต้องการใช้เงินด่วน จึงลดราคาลงเหลือเพียง สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่ยกแปลงนะคะ เป็นราคาที่ ถูกด้วยนะคะ ไม่แพงเลยนะคะสำหรับบริเวณด้านข้างแปลงที่ดินเราก็จะเห็นว่ามีกำลังจะมีเพื่อนบ้านค่ะ มาทำ เอ่อ ทำโคกหนองนานะคะ สร้างบ้านสวนนะคะ มีเพื่อนบ้านจะมาอยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ และด้านท้ายแปลงที่ดินก็ ก็จะเป็น เอ่อ เพื่อนบ้านค่ะ ที่อยู่ติดกับรั้วท้ายแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นที่ดินที่มีบรรยากาศดีนะคะ ไม่แออัดค่ะ เป็นที่ดินในหมู่บ้านด้วยนะคะ และถนนด้านหน้าแปลงที่ดิน ที่เป็นถนนสายหลักก็ห่างไปจากแปลงที่ดินของเราเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้าน โนนพัฒนานะคะ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบล เมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงมาประมาณ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ และห่างจากตัวอำเภอโนนไทยมาเพียง เก้า กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ของเราก็จะอยู่ค่อนมาทางอำเภอโนนไทยนะคะ โลตัสโนนไทย ถนนสุรนารายณ์เส้น สองศูนย์ห้า อยู่ห่างจากเราไปก็เพียงแค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และ พื้นที่ของเราก็จะอยู่ใกล้ๆกับ แหล่งโบราณสถานที่สำคัญของตำบลเมืองปราสาทนั่นก็คือกุปราสาทค่ะ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ วัดโรงเรียนอยู่ห่างจากเราไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชมา ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบริเวณส่วนของ ด้านข้างทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะมีรั้วตามแนวต้นไม้ยาวไปถึงด้านท้ายแปลงที่ดินเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้สวยค่ะ เป็นที่ดินที่ ถมไว้เสมอเดียวกับ พื้นเดียวกับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ เราสามารถที่จะมาปลูกบ้านปลูกสิ่งก่อสร้างได้เลยนะคะ หรือจะมาพัฒนา เป็นปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ก็ได้เลยเช่นกันค่ะ ไม่ต้องเสียเงินในการถมดินเพิ่มนะคะ มาทำสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยค่ะ อยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมา สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ และบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมค่ะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรนะคะ ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เอกสารสิทธิ์ค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่สองงาน เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่ลดจากราคาเดิมนะคะ จากเดิมเจ้าของได้ตั้งราคาไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือเพียง สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็น แปลงที่ดินที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็คือติดกับถนนสาธารณะทั้งสองด้านค่ะ และติดกับคลองน้ำก็สองด้านด้วยเช่นกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะ เดินทางมาดูที่ดินของเราได้ตามพิกัดที่เราได้ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือใครที่ฟังไม่ทันก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดใต้คลิปของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถาม ได้ที่แอดไลน์ของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไลน์ของเราก็จะเป็น ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ